สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวของเล่น Transformer นะครับ อยู่ข้างหน้าของคุณเลยนะครับ อยู่ข้างหน้าคุณเลย วันนี้ ผมไปโลตัสไปเจอของเล่น Transformer นะครับสองตัว นี่เลยนะครับ เลยซื้อมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่เลย ทางหลังก็อย่างนี้ ประมาณ10ตัวได้นะครับ ผมไม่เจอแค่2ตัวเลยซื้อมา2ตัวนะ มาแกะกันเลยนะ โอเค แกะออกมา โอเคเอาแกะออกมานะครับ มันจะมีอาวุธด้วย เนี่ยนะครับ นี่ ไอเนี่ยหัวเนี่ยต้องเป็นออ t ติมัสนะ ต้องเป็นออ t ติมัสไพรมอลแต่มันเป็น หัวตัวอื่นนะเนี่ย นะครับไอเนี่ยต้องเป็นหัวออ t ติมัสไพรมอล แต่มันไม่ใช่ออ t ติมัสไพรมอลนะครับ นี่เลย แต่มันอยู่ในเรื่องไอ้นี่อ๋อนี่เป็นออ t ติมัสนะ นี่ คงเป็นออ t ติมัสนะ ผมไม่ได้เปิดตรงนี้ดู เดี๋ยวผมลองเก็บตรงนี้ก่อน ลองหันหัวมาตรงนี้ เป็นออ t ติมัสจริงด้วย <laughs> ผม ลืมหมุนดูนะครับเป็นออ t ติมัสจริงด้วย โอ้ยไอ้นี่หลุดนะเนี่ยเงินต่อง่ายๆ ไอเนี่ยเหมือนหัวไว้เปลี่ยนนะเนี่ย โอเคเนี่ยนะครับ ลองเป็นลิงดูลองเป็นกอริลลาดูนะ โอเค นี่จะเป็นอย่างนี้หัวกอริลลา เก็บ เท้าไปลอง เป็นกอริลลาดูนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ก่อนละแปลงร่างง่ายๆนะ เนี่ยแปลงร่างง่ายๆ ไม่ยากนะ เป็นบางโลตัสมั้งที่ขาย Transformer นะคงจะเป็นบางโลตัสนะครับที่ขาย Transformer ต่อไปนี่เป็นตัวแมลงคงเป็นตัวต่อนะครับเนี่ยคงเป็นตัวต่อตัวแกหรือตัวต่อมาแกะก่อนนะคงเอามาแกะก่อน โอเคนี่ มีตัวนี้นะครับแล้วก็ อาวุธมาอีก2อัน นี่เลย อุ้ย นี่เลยเนาะเป็นตัวต่อ เป็น Transformer Beast War นะครับเป็น Transformer Beast War มาลอง รายละเอียดสวยนะ ลองเป็นตัวต่อ โอ้ย โดนกล้อง เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งเป็นตัวต่อแบบไหน มันก็ไม่มีบอกด้วยนะเนี่ย นะครับมันก็ไม่มีบอกด้วย อุ้ย ขาหลุดนะครับ ง่ายๆมันไม่ใช่ของแท้จริง นะครับ ทำให้หลุดง่าย มีหัวซ่อนด้วย เนี่ยมีอีกหัวหนึ่งซ่อนด้วย เพิ่งเห็นเมื่อกี้สังเกตเมื่อกี้มีหัวซ่อนด้วย โอเค อ่ะแปลงร่างแบบเป็นแบบนี้ไปก่อนนะแปลงร่างเป็นแบบนี้ไปก่อนครับผมไม่รู้เป็นยังไงนะครับนี่แหละตัวต่อ โอเคต่อแปลงร่างเป็นหุ่น นี่อย่างนี้นะ โอเคตอนเป็นหุ่น จะเอาหัวอีกหัวหนึ่งออกยังไงเดี๋ยวผมดูกันนะครับ อ๋อนี่ ลองเปลี่ยนอีกหัวหนึ่ง ครับแป๊บหนึ่งนะ มันมีไอตัวเนี้ยมันมีอยู่สองหัว <laughs> เพิ่งจะสังเกตเมื่อกี้แต่ออติมัสอะมันใส่หน้ากากหัวหนึ่งที่ไม่ใส่หน้ากากอีกหัวหนึ่ง โอ้ยโดนกองอีกแล้ว โอเคแบบนี้นะ เหมือน ใส่อาวุธ อันไหนดำจับนะเอ้ย อันไหนเป็นดำจับหรืออันไหนเป็นดาบนะ อันนี้มั้ง คงจะนี่แหละ เนี่ย เฮ้ย นี่แหละ เป็นภาคของ Beast War 1994 นะยุค90นะครับ นี่ นะครับ ต่อไป Optimus Primal นะครับนี่ โอเคหมุนจะเป็นเปลี่ยนร่างนะ เปลี่ยนเป็น Optimus Prime เป็นหุ่นยนต์นะ โอเค โอ้ยโดนกล้องตลอดเลยแขน โอเค นี่จะเป็นแบบนี้นะ Optimus Primal ไอ้ลูกตุ้มคงจะเสียไว้ข้างหลังนี่แหละมั้ง ผมก็ไม่รู้นะ มันคืออะไร เหมือนว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงอะยืนไม่ค่อยอยู่ เออ อยู่แล้ว นี่ นะครับ ได้มาสองตัว นะครับ กลุ่มห้องแม็กซิมอลกลุ่มห้องพวกสัตว์นะครับ กลุ่มแม็กซิมอล นี่เลยที่ได้มา ถ่าย11 นาทีแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าผมไม่ค่อยเล่น Transformer ไม่ค่อยได้เล่นนานนะ เจอมาวันเนี้ยสองตัว200ตัวละ100นะ เลยซื้อมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ Optimus Primal กับตัวอะไรไม่รู้นะ คงขาดอีก8ตัวนะ ที่กลุ่มของ Maximal นะครับ ขาดอีก8ตัว ถ้าเจอพวก Transformer อีกจะผมซื้อมารีวิวอีกนะครับ ก็ ถ้าเจออีกนะ จะผมเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากไปติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับ ยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย